สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ภาษาน่ารู้กับครูตองนะคะ ค่ะวันนี้คุณครูก็มีความรู้พื้นฐานหรือความรู้ทั่วไปในเรื่องของภาษามาฝากเด็กๆกันนะคะ เราไปดูกันดีกว่าว่าภาษาไทยหรือภาษาประจำชาติของเราเนี่ยมีลักษณะอย่างไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
อื่นเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับความหมายของภาษากันก่อนนะคะ ภาษาหมายถึงระบบของการสื่อสารที่คนในวัฒนธรรมใดวัฒนธรรมหนึ่ง ใช้สื่อสารทำความเข้าใจกัน อาจจะใช้วิธีใดก็ได้ เช่นการพูด การเขียน หรือการแสดงท่าทาง โดยเป็นที่รับรู้และเข้าใจร่วมกันในกลุ่มผู้ใช้ภาษาในวัฒนธรรมนั้นค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูประเภทของภาษา วจนภาษาหมายถึงภาษาที่ใช้ถ้อยคำได้แก่คำพูด หรือตัวอักษรที่กำหนดใช้ร่วมกันในสังคมค่ะ ซึ่งหมายรวมถึงเสียงและลายลักษณ์อักษร การใช้วจนภาษาในการสื่อสารนะคะ ต้องคำนึงถึงความชัดเจน ถูกต้องตามหลักภาษา และความเหมาะสมกับลักษณะการสื่อสาร ลักษณะงาน เป้าหมาย สื่อและผู้รับสารค่ะ ลักษณะของวจนภาษานะคะ ก็จะมีอยู่ 2 ลักษณะนะคะ ลักษณะแรกก็คือภาษาพูดนะคะ เป็นภาษาที่มนุษย์เปล่งเสียงออกมาเป็นถ้อยคำเพื่อสื่อสารกับผู้อื่น มนุษย์จะใช้ภาษาพูดติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นอยู่เสมอ ทั้งในเรื่องส่วนตัวสังคมและหน้าที่การงานค่ะ ลักษณะที่2นะคะก็คือ ภาษาเขียน ภาษาเขียนเป็นสิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นมาโดยใช้ตัวอักษรเป็นเครื่องหมายแทนเสียงพูดในการสื่อสารนั่นเองค่ะ ประเภทที่2ของภาษานะคะก็คืออวจนภาษา หมายถึงภาษาที่ไม่ใช้ถ้อยคำ เป็นภาษาที่มนุษย์ใช้สื่อสารกันโดยใช้กริยาท่าทาง น้ำเสียง สายตา สัญญาณ หรือการแสดงออกทางด้านอื่นๆค่ะ ที่สามารถรับรู้แปลความหมาย และทำความเข้าใจต่อกันได้ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าภาษาท่าทางค่ะ อวจนภาษานะคะ จะแบ่งออกเป็น 6 ประเภทดังต่อไปนี้นะคะ ข้อที่ 1 เลยนะคะ กายภาษาหมายถึงภาษาที่เกิดจากการเคลื่อนไหวร่างกายของมนุษย์ การใช้ภาษาสื่อสารมีหลายรูปแบบ เช่น เนตรภาษา หมายถึงภาษาที่แสดงออกโดยการใช้ดวงตา หรือการใช้สายตาเพื่อสื่ออารมณ์ค่ะ การแสดงออกทางสายตาจะต้องสอดคล้องกับการแสดงออกทางสีหน้า การใช้เนตรภาษาจะช่วยเสริมวจนภาษาให้มีน้ำหนักยิ่งขึ้นค่ะ และใช้แทนวจนภาษาได้เป็นอย่างดีด้วย ต่อมานะคะ สัมผัสภาษา คือภาษาที่แสดงออกโดยการสัมผัสเพื่อสื่ออารมณ์ความรู้สึกค่ะ และต่อมา อาการภาษาคือภาษาที่แสดงออกโดยการแสดงกิริยาท่าทางของบุคคล สามารถสื่อความหมายได้โดยไม่ต้องใช้คำพูดค่ะ ประเภทที่2นะคะ ก็คือเทศภาษา คือภาษาที่ปรากฏขึ้นจากลักษณะของสถานที่ช่องว่างหรือระยะใกล้ไกลที่บุคคลนั้นๆสื่อสารกันค่ะ 3. กาลภาษา คือภาษาที่เกิดจากการสื่อความหมายโดยให้เวลามีบทบาทสำคัญ เวลาแต่ละช่วงมีความหมายในตัวเองอยู่แล้วค่ะ คนแต่ละบุคคลจะมีความคิดและตีความหมายเกี่ยวกับเวลาแตกต่างกันไปตามฐานะค่ะ ประเภทที่ 4 นะคะ ปริภาษาเป็นอวัจนภาษาที่แฝงอยู่ในภาษาพูดค่ะ หมายถึงภาษาที่เกิดจากการใช้เสียงหรือน้ำเสียงประกอบด้วยถ้อยคำที่พูด ปริภาษาที่มักพบนะคะ ได้แก่สำเนียงของผู้พูด การใช้เสียงสูงต่ำ ความดังความค่อยของการพูดนั่นเองค่ะ ประเภทที่ 5 วัตถุภาษา หมายถึง ภาษาเกิดจากสิ่งของหรือวัตถุต่างๆ ที่บุคคลเลือกใช้ค่ะ เช่นเสื้อผ้า เครื่องประดับ ของใช้ สิ่งเหล่านี้นะคะ ล้วนเป็นอวัจนภาษาที่สื่อสารความได้ทั้งสิ้นค่ะ และประเภทที่ 6 นะคะ ประเภทสุดท้ายคือภาษาสัญญาณค่ะ หมายถึงภาษาที่เกิดจากการกำหนดหรือตกลงร่วมกันของคนในสังคม ที่จะใช้สัญลักษณ์หรือสิ่งหนึ่งสิ่งใดแสดงความหมายแทนอีกสิ่งหนึ่ง เช่น สัญญาณไฟจราจรหรือภาษามือนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เราก็มาดูหน้าที่ของภาษานะคะ 1เลยนะคะ ภาษาทำหน้าที่ให้ข้อเท็จจริง คือภาษาอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นตามสถานการณ์ปรากฏการณ์ที่เป็นจริง หรือไม่เป็นจริงอย่างตรงไปตรงมาค่ะ และอาจให้เหตุผลด้วยนะคะ เช่น ภาษาในการเขียนข่าว เขียนรายงานค่ะ 2. ภาษาทำหน้าที่แสดงความรู้สึก คือภาษาจะทำหน้าที่บรรยายความรู้สึกต่างๆของมนุษย์ค่ะ มีลักษณะการเร้าอารมณ์ให้ผู้รับสารคล้อยตาม เช่นภาษาในงานเขียนประพันธ์ค่ะ 3. นะคะ ภาษาทำหน้าที่ให้ข้อคิด คือภาษาทำหน้าที่มุ่งให้เกิดการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือไม่ให้เกิดการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ เช่น ภาษาในการเทศ ภาษาในการออกคำสั่ง หัวข้อต่อมานะคะ ก็คือลักษณะของภาษาไทยค่ะ 1 เลยนะคะ ภาษาไทยเป็นคำโดด คือคำไทยแต่ละคำจะมีความหมายสมบูรณ์ในตัวเอง ใช้ได้อย่างอิสระ โดยไม่มีการเปลี่ยนรูปศัพท์ เช่นคำว่า พ่อ แม่ พูด นอน 2 นะคะ คำไทยแท้ส่วนมากมีพยางค์เดียวค่ะ คือคำไทยแท้ส่วนใหญ่จะมีพยางค์เดียว มีความหมายเข้าใจได้ทันที เช่นคำว่า ดิน น้ำ ไก่ นก ส่วนคำไทยแท้ที่มีหลายพยางค์มีสาเหตุมาจากการปรับปรุงทับศัพท์ ด้วยการลงอุปสรรคแบบไทยค่ะ คือการเพิ่มเสียงหน้าศัพท์ค่ะ เช่นคำว่าชิด ก็เป็นประชิด ทำก็เป็นกระทำ แล้วก็เกิดจากการกลายเสียงค่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติของภาษานะคะ เช่นเสียงกร่อนค่ะ เช่นคำว่าหมากม่วงก็จะได้เป็นมะม่วงค่ะ ลักษณะของภาษาไทยข้อที่ 3 นะคะ คำไทยแท้มีตัวสะกดตรงตามมาตราค่ะ มาตราตัวสะกดของไทยมีอยู่ 8 มาตรานะคะ คุณครูก็จะยกมา 2 มาตรานะคะ ก็คือแม่กก ก็จะใช้กอไก่เป็นตัวสะกดนะคะ ได้แก่คำว่าปีกผัก แล้วก็แม่กลนะคะ ก็จะใช้นอนหนูเป็นตัวสะกดนะคะ ได้แก่คำว่ากินนอน ข้อที่ 4 นะคะ ภาษาไทยเป็นภาษาที่มีวรรณยุกต์ค่ะ ซึ่งวรรณยุกต์จะทำให้คำมีระดับเสียงและความหมายต่างกันนะคะ เช่นคำว่า เสือ เสื่อ เสื้อ การที่ภาษาไทยผันไล่เสียงได้นี้ทำให้มีคำใช้มากขึ้นค่ะ ข้อที่ 5 ภาษาไทยเป็นภาษาเรียงคำค่ะ ถ้าเปลี่ยนตำแหน่งคำความหมายจะเปลี่ยนไปด้วยค่ะ เช่นคำว่าน้ำดื่ม กับดื่มน้ำ เห็นไหมคะ ความหมายก็จะเปลี่ยนไปด้วยนั่นเอง ข้อที่ 6 นะคะ คำหลักอยู่หน้า คำขยายอยู่หลัง คำขยายไม่ว่าจะเป็นคำหรือวลีจะวางไว้หลังคำหลักค่ะ เช่นคำว่าวันนี้ฝนตกหนักจริงๆ หนักขยายคำว่าฝนค่ะ ต่อมาข้อที่ 7 นะคะ คำไทยมีลักษณะนาม วางลักษณะนามไว้ข้างหลังจำนวนนับหรือคำนามค่ะ เช่นคำว่าส้ม 2 ลูก ตะกร้า 2 ใบ เห็นตัวสีแดงไหมคะ นั่นแหละค่ะ คือลักษณะนาม ข้อที่ 8 นะคะ คำภาษาไทยคำเดียวมีหลายความหมายหลายอย่างค่ะ คำหนึ่งคำมีความหมายหลายอย่าง หน้าที่ของคำก็เปลี่ยนไปด้วยค่ะ ต้องสังเกตที่บริบทนะคะ เช่นตัวอย่าง ฉันเห็นพระสงฆ์ฉันอาหารเพลอยู่ ฉันคำแรกเป็นสรรพนามค่ะ ส่วนฉันคำที่สองเป็นกริยาค่ะ ต่อมานะคะ ข้อสุดท้าย ข้อที่ 9 ภาษาไทยเป็นภาษาที่มีระดับค่ะ ภาษาไทยนิยมใช้คำให้เหมาะแก่บุคคล โดยเฉพาะในเรื่องการคารวะผู้อาวุโสค่ะ ต้องใช้ภาษาให้เหมาะสมกับวัย วุฒิ ลำดับญาติ ลำดับชั้นการปกครองจนถึงขั้นสูงสุดค่ะ จึงมีการใช้ราชาศัพท์ในภาษาไทยค่ะ ของภาษากันแล้วนะคะ ก็คือความสำคัญของภาษาค่ะ พระมหาสุริยาวรเมธีสรุปไว้ว่า ภาษามีความสำคัญมากต่อมนุษย์ทุกเผ่าพันธุ์ เนื่องจากมนุษย์ไม่สามารถจะอยู่คนเดียวโดยโดดเดี่ยวได้ จำต้องอาศัยอยู่ร่วมกับบุคคลอื่น ซึ่งการที่จะติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นนั้น จำเป็นจะต้องอาศัยเครื่องมือช่วยในการที่จะทำให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องอันดีระหว่างกันค่ะ ดังนั้นภาษาจึงเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับมนุษย์เป็นอย่างมาก เพราะภาษาเป็นเครื่องมือสื่อสารรวมทั้งเป็นเครื่องถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดของมนุษย์อีกด้วยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนทุกคนคงได้รู้และเข้าใจในเรื่องของภาษามากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ แล้ววันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ